ว้าว โอ้โห ห้องเรียนใหม่ของครูเป็ดค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อครูเป็ดนะคะ ค่ะสำหรับ วันนี้นะคะเรามาเจอกันในหน่วย ชื่อนั้นสำคัญไฉนค่ะ ก่อนอื่นนะคะเด็กๆเราต้องไปร้องเพลงและทำท่าทางประกอบเพลงกันก่อนนะจ๊ะ ไปเลยค่ะ เพลงชื่อของเธอ
ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา
เย้ เพลงจบไปแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสนุกไหมคะ คุณครูขอให้เด็กๆนะคะได้ไปฝึกร้องเพลงและทำท่าทางประกอบเพลงชื่อของเธอแล้วให้เด็กๆนะคะ อัดคลิปวิดีโอส่งคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักมาให้ครูเป็ดได้ชมด้วยนะคะและสำหรับหน่วยชื่อนั้นสำคัญไฉน เด็กๆจะต้องเรียนรู้เรื่องอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ ค่ะสิ่งที่เด็กๆจะต้องเรียนรู้ในชื่อหน่วย ชื่อนั้นสำคัญไฉนมีทั้งหมด5เรื่องนะคะเรื่องที่1คือ ชื่อเล่นสัญลักษณ์ของตนเองค่ะ เรื่องที่2ค่ะ ชื่อสกุลของตนเองค่ะ เรื่องที่3ค่ะ ชื่อสกุลของเพื่อนค่ะ เรื่องที่4ค่ะ คำนำหน้าชื่อเพศอายุค่ะ และเรื่องที่5นะคะรูปร่างลักษณะ หน้าตาค่ะ นี่คือเรื่องที่เด็กๆจะต้องเรียนรู้ในหน่วยชื่อนั้นสำคัญไฉนนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง นิสวรากิมพรมค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องมารีนค่ะ หนูมี นอายุ 5 ขวบค่ะ อยู่ระดับชั้นอนุบาล 3 ค่ะ
จากการแนะนำตัวของน้องมารีนนะคะ เด็กหญิงนิสบรานั่นคือชื่อจริงค่ะ เป็นชื่อของบุคคลที่ใช้เป็นทางการปรากฏอยู่ในทะเบียนบ้านสำมะโนครัวค่ะเด็กๆ ส่วนนามสกุลอินพรหมนะคะ ก็คือชื่อบอกตระกูลหรือสกุลเพื่อแสดงที่มาของบุคคลนั้นๆ ว่ามาจากครอบครัวไหนตระกูลใดจ้า ส่วนชื่อเล่นชื่อน้องมารีนค่ะเป็นชื่ออย่างไม่เป็นทางการที่ใช้เรียกในหมู่ญาติหรือผู้ใกล้ชิดมักตั้งชื่อตั้งแต่ยังเด็กนะคะ น้องมารีนเป็นเพศหญิงนะคะ ปัจจุบันมีอายุ 5 ขวบค่ะ เหมือนกับเด็กๆเลยค่ะ อยู่ในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 3 ค่ะ เพศมี 2 เพศนะคะเด็กๆ 1. เพศชายค่ะ ใช้คำนำหน้าชื่อว่าเด็กชาย ภาษาอังกฤษ boy เด็กผู้ชาย อ่านตามคุณครูนะคะ B O Y boy เด็กผู้ชายค่ะ 2. เพศหญิงค่ะ ใช้คำนำหน้าชื่อว่าเด็กหญิง ภาษาอังกฤษ พูดว่า girl เด็กผู้หญิง สะกดตามคุณครูนะคะ G I R L girl เด็กผู้หญิงค่ะ ในส่วนของรูปร่างลักษณะหน้าตาของแต่ละคนนั้น ก็มีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปค่ะ บางคนก็อ้วน ผอม บางคนก็มีผิวขาว ผิวคล้ำ ผิวสีน้ำผึ้งนะคะ หรือสูงและต่ำไม่เหมือนกันค่ะ ลักษณะต่างๆเหล่านี้ล้วนเกิดจากกรรมพันธุ์ฝั่งของคุณพ่อและคุณแม่นะคะ ที่มีจุดเด่นและจุดด้อยที่แตกต่างกันออกไปค่ะเด็กๆ ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะในหน่วยการเรียนรู้ชื่อนั้นสำคัญไฉนนะคะ คุณครูก็ได้นำเสนอได้ครบทุกเรื่องแล้วนะคะ ก็ขอให้เด็กๆได้เรียนรู้อย่างสนุกสนานและก่อนที่จะลาจากไปในวันนี้นะคะ ด้วยความห่วงใยจากครูเป็ดนะคะ ช่วงนี้อยู่ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังค่ะ เพราะตอนนี้มันใกล้ตัวเราขึ้นทุกทีแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ผู้ปกครองและเด็กๆนะคะ ก่อนออกจากบ้าน สวมแมสทุกครั้งนะคะ ล้างมือบ่อยๆค่ะ กินร้อนช้อนกลางนะคะ เว้นระยะห่างทางสังคมนะคะ ด้วยความห่วงใยจากครูเป็ดค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ เด็กๆคอยติดตามด้วยนะคะว่าจะสอนเรื่องอะไรสำหรับวันนี้ขอบคุณผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยค่ะ ปิดแมสก่อนนะคะเพื่อความปลอดภัย บ๊ายบายค่ะ
เด็กๆอย่าลืมส่งคลิปน่ารักน่ารักส่งมาให้ครูเป็ดดูด้วยนะคะ